ไบรท์พิชญทัฬห์ในชุดว่ายน้ำ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศข่าวทางช่อง 3 ที่น่ารักมากๆ และหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับผู้ประกาศข่าวสาวชื่อดังไบรท์พิชญทัฬห์ภรรยาของนักร้องหนุ่มเสียงดีโตศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตช่วงนี้ดูแฮปปี้มากๆเลยทีเดียว ทั้งหน้าที่การงานความรักทุกอย่างลงตัว แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีทายาทสักทีนะเนี่ย ถ้ามีคงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ ไบรท์เกิดในครอบครัวที่มีคุณแม่เป็นคุณครู ทำให้ช่วงมัธยมค่อนข้างกดดัน จึงทำให้ไบรท์กลายเป็นเด็กนักเรียนหน้าห้องและทำตามระเบียบทุกอย่าง ในช่วงแรกเธอเข้าศึกษาที่เอกภาษาสเปนคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากที่เคยมีความตั้งใจว่าจะเรียนต่อ แต่เมื่อได้ไปสัมผัสประสบการณ์จริง ไบรท์กลับไม่รู้สึกชอบอาชีพนี้ จึงตัดสินใจเรียนต่อด้านอักษรศาสตร์แทน จนกลายเป็นผู้ประกาศข่าวทั้งสาวสวยและเก่ง ล่าสุดไบรท์โตได้พากันไปเที่ยวพักผ่อนกัน ก็มีโมเมนต์น่ารักหวานๆออกมาให้เห็นกัน ด้วยลงสระน้ำเล่นกันมุ้งมิ้งทำให้คนโสดอิจฉาตาร้อนจนทนไม่ไหว งานนี้ไบรท์ก็ได้สวมชุดว่ายน้ำน่ารักน่ารักเสื้อแขนยาวสีขาวด้านในสีฟ้าและกางเกงสีแดง บอกเลยว่าก็แอบเซ็กซี่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่า 6:30 AM Floating Breakfast ท่ามกลางแฟนๆ แห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักสดใสของไบรท์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ในขณะที่ทางด้านของนางเอกสาวชื่อดังอย่างจอยรินรณี ก็ได้โผล่เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า ว้าว น้องเซ็กซี่ ฮ่าฮ่าไบรท์นานๆทีจะปล่อยทีเด็ดเพราะทุกวันนี้หลายคนก็มักจะได้เห็นแต่ลุคการเป็นผู้ประกาศข่าวสาว แต่งตัวสวยนั่งอ่านข่าว